นานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าปราง เธอเป็นหญิงกำพร้า ผู้มีหน้าตางดงาม และเป็นที่หมายตาของหนุ่มๆในหมู่บ้าน และหนุ่มๆต่างถิ่น ในแต่ละวันก็จะแวะมาเกี่ยวพาราสีไม่ขาดสาย ชายมากมายมีหลายฐานะ ทุกคนหมายมั่นว่าจะอยากได้หัวใจของเธอมาครอง แต่หญิงสาวไม่เคยที่จะให้ความหวังใครเลยสักคน เธอบอกพวกเขาว่ารักและนับถืออย่างพี่ อย่างเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมหมู่บ้าน เธอคิดว่านั่นเป็นการปฏิเสธอย่างนุ่มนวล และก็จริงที่บางคนเข้าใจ แต่พวกที่ไม่เข้าใจ แล้วผ่านก็มีมากมาย หลายๆคนหันหลังกลับยังไม่พอใจ ที่เคืองแค้น ถึงขนาดออกปากขู่ก็มีไม่น้อย ปางรู้สึกกลัว เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวหากมีอะไรเกิดขึ้นจริง คงสู้แรงชายไม่ได้แน่ เธอถึงขนาดวิงวอน ได้โปรดเถอะพวกท่าน เข้าใจข้าด้วยนะ ตอนนี้ข้ายังอยากมีชีวิตอิสระ ยังต้องการท่องเที่ยว โลดแล่นไปตามหัวใจเรียกร้อง ไม่ต้องการผูกมัดกับใคร เรื่องความรัก ข้าอยากตัดสินใจเอง และคิดว่าหากถึงเวลาทุกอย่าง ก็มาเองไม่ต้องดิ้นรนหรือไขว่คว้า เธอบอกกับทุกคนอย่างนั้น คนที่เข้าใจก็เริ่มห่างหายไป ส่วนพวกที่ดึงดันก็จะมาเกาะแกะไม่ขาด ปรางต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น ก่อนนอนก็กราบพระไหว้ขอพร ให้พ้นจากสิ่งเลวร้ายใดๆทั้งปวง จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินเลียบลำคลองที่ท่าน้ำเพื่อเก็บดอกบัว และตั้งใจจะมาไหว้พระ เธอเห็นว่าผิวน้ำใกล้ๆก่อตัวหมุน กระเพื่อม แล้วก็แรงขึ้น จนแตกกระเซ็นตูมตามไปทั่ว แรกๆก็คิดว่าเป็นปลาที่ติดตาข่ายของชาวบ้านที่มาวางดักไว้เป็นประจำ แต่ก็ต้องชะงัก เพราะหางยาวดำและเกล็ดที่โผล่ตวัดน้ำขึ้นมานั่น จระเข้ชัดๆ เธอตั้งท่าจะวิ่งหนี แต่ก็ยังเห็นจระเข้ตัวนั้นยังดิ้นตูมตามอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหน หญิงสาวเพิ่งสังเกตเห็นหางที่โผล่ มันติดตาข่ายอยู่ ตาข่ายนั้นเส้นใหญ่หนาแน่นมาก ไม่น่าจะหลุดง่าย เธอคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะเอายังไงดี จระเข้ก็เป็นสัตว์ดุร้าย แต่ก็สงสารหากตอนนี้มีชาวบ้านมาเจอ คงใช้อาวุธทำร้ายมันจนตาย แล้วก็เอาเนื้อมันมากินเป็นแน่ คนแถวนี้ล่าทุกอย่างที่กินได้ เธอตั้งสติแผ่เมตตาสื่อกับมัน ทำไงดี ข้าสงสารเจ้า แต่ก็กลัวเจ้า สัญญาได้ไหมว่า ถ้าข้าช่วยเจ้าแล้ว อย่าทำอันตรายข้านะ จระเข้นั้นโผล่หัวขึ้นมาผงกสองสามครั้ง เหมือนตอบรับ ปรางเห็นแล้วก็ไม่ลังเล ก้าวลงไปในน้ำ ช่วยปลดตาข่ายให้หลุดจากตัวมัน แล้วเธอก็ขึ้นฝั่งทันที จระเข้ตัวนั้นเมื่อได้อิสระแล้ว แทนที่จะว่ายน้ำหนีไป กลับตะกายคลานขึ้นฝั่งตามเธอมาด้วย เธอตกใจสุดขีดคิดว่ามันหิวแน่ๆ และคงจะกินเธอเป็นอาหาร ปรางขาอ่อน ทรุดล้มลงนั่ง จระเข้ใหญ่อ้าปากกว้าง แต่แทนที่มันจะทำร้ายกลับมีเสียงพูดออกมา ขอบใจ ขอบใจเจ้ามากนะ ข้าไม่ทำอะไรคนที่มีบุญคุณหรอก อย่ากลัวข้าเลย ลุกขึ้นเถิด เจ้าพูดได้ด้วยหรือ นี่ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม เจ้าคงไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแน่ เจ้าเป็นใครกัน เธอทั้งแปลกใจและตกใจ แต่ก็รู้สึกถึงความเป็นมิตรที่จระเข้ตัวนี้มีให้เธอ มันไม่ได้มีอาการหวาดกลัวหรือทำร้ายเธอเลย เมื่อเห็นเธอค่อยลดอาการที่ตื่นเต้นลง จระเข้ก็บอกว่าที่มันพูดได้ ก็เพราะมีที่มาที่ไป เรื่องราวอาจจะแปลกและยาวสักหน่อย เอาไว้อีกสักหน่อยเธอคงจะรู้เอง ปรางยังถามอีกว่า อีกหน่อยนั้นคืออะไร เธอกับมันต้องเจอกันอีกหรือ จระเข้ตัวนั้นเหมือนรู้ว่าปรางกำลังไม่สบายใจ และตกอยู่ในช่วงอันตรายจากผู้ชายที่ผิดหวังกับเธอ ก็เลยถามไปว่า มีคนมาชอบพอเจ้า แต่เจ้าไม่เล่นด้วย ตอนนี้พวกเขาแค้นแล้วคิดจะปองร้ายทำไม่ดีกับเจ้า เพราะฉะนั้นข้าขอตอบแทนบุญคุณที่ช่วยเหลือข้าด้วยการเป็นเพื่อนเจ้า ข้าจะคอยดูแลเจ้าเอง เจ้ายินดีหรือไม่ ปรางถึงกับอึ้งที่จระเข้รู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ จริงๆเธอคิดว่าจระเข้ตัวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน แต่แม้ว่าเธออยากจะเป็นเพื่อนกับมัน แต่มันก็เป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร จะให้ไว้ใจได้อย่างไรกัน ยามที่มันหิวขึ้นมา เธออาจจะเป็นอันตราย แต่อีกใจก็คิดว่า หากมีเพื่อนมาปกป้องช่วยเหลือบ้าง ก็คงดีไม่น้อย ดูแววตากังวลของปรางแล้ว จระเข้ก็อ่านใจออก มันคลานต้วมเตี้ยมมาใกล้ แล้วยกขาหน้าขึ้น มากุมมือของเธอเบาๆ แปลกมาก ปรางรู้สึกได้ถึงมิตรภาพที่อบอุ่นขึ้นมาทันที ข้าจะเป็นมิตรที่ดีกับเจ้า ต่อไปนี้ไม่มีใครมารังแกเจ้าได้ หากมาร้ายข้าก็จะร้ายตอบ ข้าเป็นสัตว์น้ำ ข้าจะอยู่และนอนตรงท่าน้ำหลังบ้านเจ้า ไม่ต้องห่วงเรื่องการกิน ข้าจะหาอาหารกินเอง เจ้าสบายใจได้ เรื่องที่ปรางกับจระเข้ใหญ่เป็นเพื่อนกัน ยังไม่มีใครรู้ เพราะเธออยู่บนบ้าน ส่วนจระเข้ก็อยู่ที่ท่าน้ำ พลุบพลุบโผล่โผล่มาคอยดูเธอเรื่อยๆ เพื่อเป็นองครักษ์ประจำตัวให้เธอ ตอนกลางคืนมันก็จะมานอนบนบก แล้วคลานรอบๆบ้าน ปรางได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้ใบไม้ เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้น จนบางคืนเธอเห็นมันยังวนเวียน จนต้องไล่มันกลับลงไปนอนในน้ำ ตอนนี้เธอกับจระเข้สนิทกันมาก หยอกล้อและเล่นกันบ่อย เวลาลงเล่นน้ำ มันก็คอยว่ายวน เวียนเฝ้า หรือบางครั้งจระเข้ก็ขึ้นมาบนเรือน นั่งเฝ้าเธอกินข้าว ไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่แค่ไปที่ปลอดคน ไม่ให้พาไปที่มีคน เพราะกลัวว่าชาวบ้านจะแตกตื่น ถ้าเห็นสัตว์ดุร้ายมาเพ่นพ่าน วันนี้เจ้ายอดกับเจ้ายิ่ง สองหนุ่มที่มาเกี่ยวปราง มันนัดหมายกันว่าจะมาหาเธอที่บ้าน ทั้งคู่นับว่าเป็นลูกคนที่มีบารมีในหมู่บ้าน เจ้ายอดเป็นลูกเศรษฐี เจ้ายิ่งเป็นลูกผู้นำหมู่บ้าน วันๆไม่ทำงานทำการ เกกมะเรกเกเร เที่ยวเล่นไปทั่ว แต่ก็ต่างแข่งกัน เกี่ยวพาราสีปราง หวังจะมัดใจเธอ แต่ความรักของพวกมันดูจะกลายเป็นเจ็บใจและแค้นที่เธอบอกปฏิเสธ หลายครั้ง มันคิดเสมอว่ามีเงินทองอำนาจบารมีอย่างมัน ไม่มีสาวคนไหนกล้าไม่รับรักอย่างแน่นอน แต่ปรางกลับหักหน้าไม่เหลือชิ้นดี ข้าเจ็บใจนัก เจ้ายิ่ง ลูกเศรษฐีมีเงินเต็มบ้านอย่างข้า เธอยังกล้าบอกปัด งานนี้ข้าไม่ยอมแน่ ข้าก็เหมือนกัน เกิดมาไม่เคยมีสาวไหนปฏิเสธ ไปหาเธอถึงที่วันนี้ หากไม่ยอมรับรักอีก ต้องเจอไม้เด็ดซะแล้ว เมื่อไปถึงที่ทั้งสองก็ก้าวขึ้นเรือนโคมโครม แบบไม่เกรงใจ ปรางที่นั่งทอผ้าอยู่ก็ถึงกับตะลึงตกใจผงก นึกไม่ถึงว่าพวกมันจะจู่โจมขนาดนี้ เจ้ายอดถามขึ้นทันทีว่า ตกลงเธอจะรับรักมันไหม ไม่งั้นต้องเจอดีแน่ เจ้ายิ่งก็ยิงคำถามเดียวกันอีก ปรางเธอนั่งตัวสั่น ไม่นึกเลยว่าเจ้าคนพวกนี้จะกล้ามาถามตรงๆแบบนี้ แต่เมื่อนึกได้ว่ามีจระเข้เป็นเพื่อนแล้ว จึงกล้าตอบไปเลยว่าเธอไม่ได้รักใครทั้งนั้นแหละ และไม่พร้อม เธอยังไม่อยากมีคู่ เจ้ายอดหน้าแดงก่ำ ด้วยโมโหและผิดหวังนัก กล่าวเสียงดุไปว่า เมื่อมาพูดกันดีๆ เธอไม่ยอมรับรัก ก็ต้องใช้ไม้แข็งกันบ้าง เจ้ายิ่ง จับเธอไป เอาผ้ามัดปาก และมัดมือไพล่หลัง ไปที่กระท่อมกลางป่า ปรางเธอตกใจสุดขีด ไม่อยากเชื่อว่าภัยร้ายจะมาถึงตัวรุนแรงขนาดนี้ เธอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ใครล่ะจะได้ยิน นึกถึงจระเข้แล้วก็ร้องหาว่าพี่จระเข้จ๋าช่วยน้องที พี่จ๋าคนพวกนี้มันรังแกน้อง ฉับพลันร่างดำทะเมื่อม ก็ตะเกียกตะกายโผล่พรวดขึ้นมาบนเรือน แล้วอ้าปากกว้างหมายจะทำร้ายเพื่อช่วยเพื่อนสาว สองคนตะลึงงานตาค้าง ผ้าที่จะมัดหลุดร่วงจากมือ มันนึกไม่ถึงเลยว่าจู่ๆจะมีจระเข้ยักษ์ขึ้นมาบนเรือนได้ ปรางเธอดีใจที่เห็นเพื่อนจระเข้มาช่วย จึงวิ่งหลบไปข้างหลัง เจ้ายอด เจ้ายอดกับเจ้ายิ่ง เข่าอ่อน แต่ก็ตั้งสติเตรียมหนี ไม่ทันแล้ว หางจระเข้อันใหญ่ทรงพลัง ฟาดเข้าไปที่พวกมันสุดแรง จนล้มกลิ้งไปตามกัน จระเข้พุ่งเข้าไป หมายจะงับขา แต่ปรางเธอห้ามเอาไว้ จระเข้หยุดตามที่ปรางบอก แต่มันก็คำรามออกมาเป็นภาษาคนว่า พวกคนพาลคนชั่ว ต่อไปอย่ามายุ่งกับเพื่อนสาวข้าอีก ไม่งั้นข้าไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้าแน่ กลับไปเสีย สองคนสาบานได้ว่า ได้ยินเสียงจระเข้พูดออกมาเป็นเสียงคน พากันตกใจขวัญหนีดีฝ่อ วิ่งล้ม ลุกคลุกคลาน ตกบันได หัวปูดหัวโน กลับเข้าไปในหมู่บ้านทันที เมื่อเรื่องนี้มันนำไปบอกเล่าให้ใครฟัง แทนที่เขาจะตกใจ กลับหัวเราะขำไม่หยุด ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้ายอดกับเจ้ายิ่งนั้นไม่บ้าก็เมา มีที่ไหนจระเข้มันพูดได้ แถมยังอยู่บนบ้านคอยคุ้มครองแม่ปรางสาวคนนั้นอีก แม้มันจะยืนยันทั้งสองเสียงว่าเป็นเรื่องจริง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อสักคน พวกชายหนุ่มที่หลงรักปรางต่างก็บอกว่าพวกนี้กันท่า กลัวชายอื่นจะไปแย่งจีบ เลยพูดขู่เอาไว้อย่างนั้นเอง มีชายหนุ่มที่หมายปองปรางไปหาเธอที่บ้าน ทั้งที่ตั้งใจจะไปเกี่ยวพาราสี และทั้งที่ตั้งใจอยากไปพิสูจน์ดูว่ามีจระเข้ที่พูดได้จริงหรือ ปรากฏว่าผลออกมาทุกคนที่ไปบ้านนั้นต่างวิ่งหน้าตาตื่น หัวปูดหัวโนไปตามๆกัน แข้งขาฟันหักก็มีไม่น้อย แต่ละคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนจระเข้พูดได้เล่นงาน กลับแทบไม่ทัน มันสั่งว่าอย่าไปยุ่งกับปรางอีก ที่เป็นเพื่อนสาวของมัน ถ้ามีใครไปหามันจะฆ่าและกินให้หมดทั้งหมู่บ้านเลย คราวนี้ชาวบ้านที่ฟังก็เริ่มชักไม่มั่นใจ เพราะมันไม่ใช่สองสามคนแล้วที่โดนทำร้ายมา แต่ว่าทุกคนที่ไปหาเธอที่บ้าน บางคนก็หาเหตุผลมาว่าไม่น่าจะเป็นจระเข้พูดได้หรอก แต่น่าจะเป็นจระเข้ดุร้ายที่เมื่อหิวขึ้นมา มันก็ขึ้นมาหาเหยื่อ และบ้านของปรางก็อยู่ติดริมน้ำตรงนั้น จึงเป็นโอกาสที่จระเข้จะขึ้นมาหลบๆซ่อนๆอยู่แถวนั้นพอดี ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนยังอดห่วงปรางไม่ได้ เรื่องนี้จึงต้องเดือดร้อนถึงลุงจันดา ผู้นำหมู่บ้าน แกก็พาไปดูพร้อมชาวบ้านอีกสามคน คราวนี้พวกเขาไม่ได้เข้าไปที่บ้าน แต่แอบซุ่มดูอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ หน้าบ้านไม่ไกลมากนัก แค่พอมองเห็นปรางนั่งอยู่ที่นอกชานได้อย่างชัดเจน ทุกคนใจจดใจจ่อรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วทันใดนั้นเอง ภาพที่ไม่น่าเชื่อต่อหน้าต่อตาก็ปรากฏ จระเข้ตัวใหญ่ดำทะมึน คืบคลานขึ้นมาจากท่าน้ำตรงที่เรือนของปราง เธอไม่ได้หวาดกลัวเลย กลับอ้าแขนรับโอบกอด จระเข้ไม่มีท่าทีดุร้าย หนำซ้ำแสดงอาการดั่งคน เคล้าคลอเคลียออดอ้อน เธอก็ลูบหัวมันอย่างทนุถนอม ทั้งสองคนกับสัตว์พูดคุยหยอกล้อกันกระหนุงกระหนิงราวคนรัก แม้จะไม่ได้ยินเสียง แต่กลุ่มลุงจันดากับชาวบ้านที่ซุ่มดูอยู่ ก็เชื่อว่าจระเข้มันพูดกับคนได้และรู้เรื่องจริงๆ ทุกคนเห็นแล้วก็ตาค้าง แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง พวกเองคงเห็นเหมือนข้านะ นี่มันบ้าไปแล้วชัดๆ คนกับจระเข้เป็นผัวเมียกัน นี่ถ้าใครมาเล่าให้ข้าฟัง จะไม่เชื่อเท่ามาเห็นกับตาหรอก ถึงว่าสิ พวกหนุ่มๆ ดันไปจีบเมียมัน มันเลยหึงทำร้าย เจ็บระนาว นี่เธอคิดยังไงนะ คนไม่รัก กลับไปรักจระเข้ มันช่างน่ากลัวนัก ไม่นาน เสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องปราง กลายเป็นเมียจระเข้ก็ดังกระหึ่ม ร่ำลือไปจนทั่วหมู่บ้าน หลายคนฟังแล้วสยอง หลายคนสมเพชเวทนา เพราะกลัวว่าบ้านเมืองจะเกิดอาถรรพ์อาเพศ เหตุไม่ดีแน่ๆ ที่คนไปอยู่กินกับสัตว์น้ำเดรัจฉานอย่างนั้น ต่างซุบซิบนินทาอย่างสนุกปาก และหวาดกลัวพร้อมๆกัน โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ จะมีก็แต่บรรดาชายหนุ่มที่ไปหลงรักปรางเท่านั้น ที่รู้สึกเจ็บใจโกรธเคืองเธอกับจระเข้ใหญ่ตัวนั้น ต่างคิดอิจฉาริษยาว่ามันมีดีอะไร ถึงได้ไปหลงรัก ยอมอยู่กับมันได้ คนดีๆแท้ๆกลับไม่มอง เจ้ายอด เมื่อแผลหายดี ก็เกิดความแค้น อยากกลับมาอีก คราวนี้มันตั้งตัวเป็นหัวหน้าปราบจระเข้อีกครั้ง ถึงมันจะตัวใหญ่และดุร้าย แต่ถ้าพวกเรามีหลายคน มันก็สู้พวกเราไม่ได้หรอก งานนี้ต้องรุมมัน ใครเห็นด้วย ไปด้วยกัน อย่าลืมถืออาวุธให้ครบมือ น้ำน้อยมันย่อมแพ้ไฟไปเองแหละ หากมันตายไป ปรางก็เป็นของพวกเราเหมือนเดิม ยิ่งพูดเหมือนยิ่งปลุกใจให้ฮึกเหิม สู้จระเข้ พวกที่รักชอบพอปรางอยู่เป็นทุน ต่างก็ไม่ยอมอยู่แล้ว งานนี้ขบวนสู้รบกับสัตว์น้ำใหญ่ ก็เดินทางไปที่บ้านของปราง จระเข้ใหญ่ยาวนอนหมอบนิ่งที่ชานบ้านดูราวกับสัตว์เชื่องเชื่องตัวหนึ่ง เสียงโห่ร้องดังลั่น ปรางเธอเห็นดังนั้นก็ดูออกทันทีว่าพวกเขามาทำอะไร จึงรีบเข้าไปบอกจระเข้ พี่จระเข้ รีบไปเถอะ พวกเขาจะมาทำร้ายพี่นะ มากันหลายคนแบบนี้ พี่ต้านเขาไม่ไหวแน่ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าข้าไปเจ้าก็เสียทีพวกมัน ข้าจะอยู่ปกป้องเจ้าเอง พวกชายหนุ่มต่างกรูกันเข้ามาหา แล้วหว่านแหหลายปากเข้าใส่ จระเข้นั้นติดแหยุ่งพลวัน พยายามดิ้นก็ดิ้นไม่หลุด จึงเป็นทีของแต่ละคนที่ใช้ทั้งดาบมีดและขวานเข้ามารุม ด้วยหนังที่หนาและตัวใหญ่ คมมีดจึงไม่ระคายผิว แต่เลือดก็มีตกบ้าง ร่างที่ติดแหยังสะบัดดิ้นอย่างแรง ทั้งหางที่ฟาดฟันไม่ยั้ง และกระโดดใส่พวกนั้น จนล้ม ไปก็หลายคน ความเจ็บใจโมโห จระเข้ตาแดงก่ำ กระชากแหที่ติดตัว ลงจากเรือน แหนั้นก็พันติดคนนั้นคนนี้ ลากลงน้ำชุลมุน หนึ่งในนั้นก็มีเจ้ายอดที่เป็นหัวหน้าติดไปด้วย พวกที่เหลือบนฝั่งก็ไม่มีใครกล้าลงน้ำไปช่วย ได้แต่ยืนดูจระเข้ผ้าแหที่เกี่ยวพันติดกับคนพลุบพลุบโผล่โผล่น้ำจนสำลักน้ำแทบตาย เจ้ายอดผู้นำเห็นว่าถ้าเจ้าจระเข้พาลงน้ำหายไปก็ต้องตายแน่ เมื่อโผล่ขึ้นน้ำอีกทีจึงชูมือยกขึ้นแสดงการยอมแพ้ ข้ายอมแล้วพ่อจระเข้จ๋า ข้ายอมแพ้แล้ว พาเราขึ้นฝั่งเถอะ เราสัญญาว่าจะไม่มากวนใจพวกเจ้าอีก ปล่อยเราไปนะ แล้วอย่าลืมทำตามสัญญาล่ะ ขืนมายุ่งกับปรางอีก ข้าจะอาละวาดทั้งหมู่บ้านแน่ จำไว้ แล้วจระเข้ก็ลากคนทั้งหมดขึ้นตลิ่ง พวกที่เหลือก็ช่วยกันปลดแห ต่างยกมือไหว้ แล้วก็โซซัดโซเซกันไป เจ็บกันก็ระนาว ปรางที่หลบอยู่บนบ้าน เมื่อเห็นชาวบ้านกลับกันหมดแล้ว ก็รีบลงมาดูจระเข้ด้วยความห่วงใย ทำไมจระเข้ถึงยอมเจ็บแทนเธอถึงเพียงนี้ เธอพูดพลางน้ำตาไหล แล้วก็พยายามหายามาทาแผลให้มัน มันก็รู้สึกตื้นตันไม่แพ้กัน น้ำตาก็เอ่อไหลออกมา ตาสองตาประสานกัน ต่างถ่ายเทสิ่งในใจให้กัน บัดนี้ทั้งสองรู้แล้วว่าลึกๆ ต่างก็ต้องการอะไร เธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน แม้จะเป็นชายหนุ่มคนไหนก็ตาม เมื่อนึกขึ้นได้ ปรางก็ชะงักมือเล็กน้อย เพราะเอียงอาย แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เธออยากรู้ คิดว่าตอนนี้น่าจะถึงเวลาแล้ว จระเข้พยักหน้าแล้วเล่าว่า แท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นจระเข้ธรรมดา แต่เป็นเจ้าชายกุมพี บุตรชายของท้าวกุมภา แห่งนครบาดาล ในถ้ำใต้น้ำลึกแห่งนี้ที่มีมานานนับพันปี ในแต่ละหนึ่งพันปี จระเข้ทุกตัวจะต้องอยู่จำศีลและอดอาหารเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี ตนนั้นเป็นจระเข้หนุ่มที่มีความคึกคะนอง และอยากเที่ยวอยากเกี่ยวพาจระเข้สาว เมื่อได้อยู่แต่ในถ้ำถึงร้อยปีตนก็ทนไม่ได้ ตนอยู่ได้แค่สิบปีก็ไม่ไหวแล้ว จึงหนีออกมา ตอนที่จระเข้ทุกตัวหลับไหลจำศีล ตนไม่เคยรู้เลยว่านครบาดาลนั้นมีกฎคำสาปอยู่ ว่าหากจระเข้ตัวไหนออกจากถ้ำก่อนครบหนึ่งพันปี ประตูถ้ำจะปิดสนิท แล้วกลับเข้าไปไม่ได้อีก ข้าอยู่นอกถ้ำหลายวัน เงียบเหงามากจึงขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์ แล้วก็เจอเจ้า ปรางถามว่าแล้วจะไม่รอถึงพันปีหรอกเหรือ กว่าจะเข้าถ้ำได้อีก เขาตอบว่าไม่ต้องรอถึงพันปีก็ได้ แต่ว่าต้องได้ทำความดีช่วยเหลือใครคนหนึ่ง ให้พ้นภัยอันตราย และที่สำคัญต้องมีรักแท้กับคนนั้น และเธอนั้นก็ต้องเป็นคนบริสุทธิ์ จิตใจดี มีคุณธรรม เมื่อนั้นประตูถ้ำจะถูกเปิดให้อีกครา จระเข้ทอดสายตามองปรางที่เอียงอายหลบอยู่ จระเข้หนุ่ม เกยคางหนุนตักเธออย่างมีความสุข ใจสองใจแนบแน่นแล้ว เจ้าชายในร่างจระเข้ถามว่าเธอพร้อมหรือยัง เธอว่าพร้อมแล้ว ทั้งคู่ประคองกอดกัน จมดิ่งลึกลงไปใต้ท้องน้ำลึก บัดนี้คำสาปของกฎบาดาลที่คลี่คลายแล้ว ประตูใหญ่ของถ้ำเปิดรับอ้าเจ้าชายกุมพีและมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นคู่รัก นครบาดาลยินดีต้อนรับการกลับมาของเจ้าชายและเธอ จระเข้ทุกตัวไม่เคยรังเกียจปรางที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เขา ท้าวกุมภากลับชื่นชมในความดีและความกล้าของเธอที่ช่วยเจ้าชายที่ติดแหไว้ ตอนนี้แค่รอดูฤกษ์เพื่อเตรียมงานอภิเษกสมรสได้เลย ระหว่างที่พาเธอเที่ยวชมเมืองหลายๆจุด ปรางตื่นตาตื่นใจนักที่เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมืองใต้น้ำ เจ้าชายบอกว่ามันอาจจะต่างจากเมืองมนุษย์ แต่ไม่นานหรอก เธอจะเริ่มชินและปรับตัวได้ เขาสัญญาว่าจะดูแลและรักเธอให้มีความสุขตลอดไป ที่หมู่บ้านน้ำใสนั้น หลายวันมาแล้วที่ชาวบ้านไม่เห็นปรางกับจระเข้ตัวนั้น มีคนเคยแอบไปดูที่บ้าน ก็เห็นบ้านปรางว่างเปล่ารกร้าง ใบไม้ร่วงหล่นไม่มีใครดูแล แล้วต่างคนก็สรุปว่าจระเข้นั้นไม่ใช่จระเข้ธรรมดา แต่อาจเป็นจระเข้เจ้าแห่งท้องน้ำ เขากับปรางมีใจที่ต้องการจึงได้พาเธอลงไปอยู่ที่เมืองของเขาอย่างมีความสุขแล้ว ซึ่งเรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านมาจนถึงทุกวันนี้